สวัสดีครับวันนี้บรรยากาศยามเย็นๆน้าเล็กพาเดินชมไม้ในสวนกันมาดูต้นไม้ในสวนกำลังออกดอกสวยๆงามๆไปดูว่าต้นอะไร เนี่ยฮะต้นไม้ที่อยู่ริมบ่อน้ำของเรา นะต้นนี้ สวยๆดอกหอมๆ ชื่อว่าต้นดอกปีบนะหรือว่าต้นปีบนั่นเอง หรือเรียกอีกอย่างว่า กาสะลองนะดูฮะ ดอกเต็มต้นเลยนะอยู่ที่นี่เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะออกดอกกันใน ช่วงหน้าฝนนะมีฝนตก เมื่อไหร่ก็ออกดอกประมาณนั้นแต่ที่นี่ สัตหีบเราเนี่ย ฤดูฝนมัน ถือว่า มีฝนตกบ่อยว่างั้นเถอะ ก็เลย ดอกปีบเนี่ยออกกันแบบ แทบทั้งปีเลยนะ เนี่ย สวยๆหอมๆแบบนี้ นะถือว่าเป็น ไม้มงคลที่น่าปลูกนะ เป็นสมุนไพรด้วยนะใครที่ อยากจะปลูกไม้หอมนะไว้ชื่นชมเนี่ยฮะ ดอกปีบนี่แหละหรือว่ากาสะลอง หามาปลูกไว้นะไม่กี่ปีก็ได้ชมดอกแน่นอนฮะเนี่ยมาดูกันใกล้ๆเลยฮะนี่ ดูฮะดอกกำลัง บานฮะนะ สวยๆและกลิ่นหอมด้วยนะ ดูใต้ต้น นี่เราจะเห็น ดอกเขาร่วงเต็มไปหมดเลยนะ ก็สามารถที่จะ เก็บเอาไปดมได้นะ นี่ เป็นไงฮะ สวยงามมากนะ เหมือนเขาปูพรมด้วยดอกปีบเลยนะสีขาวๆ บรรยากาศดีฮะมุมนี้มุมถือว่ามุมดีมากน้าเล็กชอบมานั่งนะ รับลมนะสบายๆเลย นี่ ดอกปีบสวยๆเก็บมาฝากกัน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ